สวัสดีค่ะ มาพบกับครูอ้อมเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วเนี่ยคุณครูได้แจ้งให้นักเรียนเตรียมเครื่องคิดเลขมานะคะ ใครที่เตรียมมาแล้วก็หยิบมาไว้ใกล้ๆกับนักเรียนเลยนะคะ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบก่อนนะคะ เราจะได้รู้วิธีการขั้นตอนในการกดเครื่องคิดเลขนะคะ อย่างเช่นจำนวนในหน้านี้นะคะสองบวกห้าคูณสี่ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ บางคนอาจจะบอกว่านำสองบวกกับห้าเป็นเจ็ด เจ็ดคูณกับสี่เป็นยี่สิบแปด แต่บางคนอาจจะบอกว่านำห้าคูณกับสี่ก่อน ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ แล้วค่อยบวกกับสองเป็นยี่สิบสอง ดังนั้นวันนี้เราจะไปดูขั้นตอนและวิธีการกันนะคะ เรามาดูชนิดของเครื่องคิดเลขกันก่อนนะคะ อันแรกเป็นเครื่องคิดเลขแบบทั่วไป ก็คือเราจะใช้ในชีวิตประจำวัน บวกลบคูณหารธรรมดา ซึ่งเครื่องคิดเลขแบบนี้เนี่ย มันจะคำนวณให้ตามที่เรากดปุ่ม ถ้าเกิดเรากดปุ่มการบวกก่อน มันก็จะทำการบวกให้เราก่อน แต่อีกแบบหนึ่งก็คือเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ จะสังเกตเห็นว่าเครื่องคิดเลขแบบวิทยาศาสตร์เนี่ย มันจะมีปุ่มเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ มันเป็นเครื่องคิดเลขที่เอาไว้คิดคำนวณในขั้นสูง ซึ่งการคำนวณของมันเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับลำดับขั้นตอนทางคณิตศาสตร์ ซึ่งมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปเรียนในบทเรียนต่อไปค่ะ เรามาดูการใช้งานเครื่องคิดเลขนะคะ อันแรกตรงนี้เราทราบอยู่แล้วตรงนี้มันคือจอแสดงผลใช่ไหม ก็คือตัวเลขมันจะขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ที่มันเป็นตัว ซี อี หรือตัว E นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มยกเลิก หรือถ้าเกิดของบางคนเนี่ย ปุ่มเริ่มใช้งานก็จะกดบริเวณปุ่มตรงนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นปุ่มตัวเลข แสดงจำนวนต่างๆ แล้วก็จะมีปุ่มดำเนินการที่เป็นเครื่องหมายบวกลบคูณหาร อันนี้เครื่องหมายเท่ากับก็คือกดเพื่อแสดงผลลัพธ์ ตรงนี้นะคะเป็นปุ่มจดจำการคำนวณ เดี๋ยวเราจะได้ลองใช้กันในบทเรียนวันนี้ค่ะ เครื่องคิดเลขอีกหนึ่งอย่างก็คือเครื่องคิดเลขจากโทรศัพท์มือถือนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนก็จะมีแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขติดกับตัวเครื่องอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเครื่องคิดเลขในโทรศัพท์มือถือเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นในลักษณะของเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือจะมีปุ่มปฏิบัติการเยอะกว่าปกตินะคะ สำหรับนักเรียนนะคะ คนไหนที่เตรียมเครื่องคิดเลขและหนังสือเรียนมาแล้ว นักเรียนก็เปิดหนังสือเรียนไปที่ หน้า หกสิบ ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณกันแล้วนะคะ มาดูที่ข้อที่หนึ่ง เขาให้บวกจำนวนสองจำนวน นักเรียนก็บวกไปเลย สามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ บวกกับ หกแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วกดเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เราก็จะได้คำตอบออกมา เมื่อได้คำตอบแล้วเราก็นำคำตอบไปใส่ลงในช่องว่างให้ถูกต้องได้เลยค่ะ เมื่อกี้เราทำข้อที่หนึ่งเสร็จไปแล้วนะคะ เราก็มาดูต่อที่ข้อที่สองได้เลยค่ะ ข้อที่สองเขาให้หาผลลบ เราก็กดเครื่องคิดเลขไปได้เลย แปดสิบเจ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลบกับ สิบสองล้านหกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า นักเรียนก็นำคำตอบมาใส่ลงในช่องว่างได้เลยนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนที่ได้คำตอบตรงกับคุณครูแสดงว่านักเรียนเนี่ยสามารถจะคำนวณได้ถูกต้อง ที่เหลือตั้งแต่ข้อสามไปก็ให้นักเรียนทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นการบวกลบคูณหารเพียงสองจำนวนค่ะ คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนเนี่ยน่าจะสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการบวกลบคูณหารละคนในหน้าถัดไปกันค่ะ เรามาดูที่เครื่องคิดเลขของเรานะคะ เครื่องคิดเลขโดยทั่วไป คุณครูเคยพูดไว้ว่ามันจะคำนวณตามการกดปุ่ม แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์จะคำนวณตามขั้นตอนทางคณิตศาสตร์ ขั้นตอนทางคณิตศาสตร์เป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนพื้นฐานทางคณิตศาสตร์โดยทั่วไปนะคะ ถ้ามันมีวงเล็บ เราต้องคำนวณในวงเล็บก่อน แต่ถ้ามันไม่มีวงเล็บนะคะ เรามาดูขั้นตอน ดังนี้ค่ะ ก็คือถ้าเกิดมันเป็นการบวกหรือการลบในข้อนั้นนะคะ ข้อเดียวกันเป็นการบวกกับการลบ ให้คำนวณจากซ้ายไปขวา ก็คือสามารถที่จะกดเครื่องคิดเลขเนี่ยเรียงปกติได้เลย แต่ถ้าเกิดข้อนั้นเป็นคูณกับหาร คูณกับหารมันเป็นจำนวนที่มาคู่กันอยู่แล้วใช่ไหมบวกกับลบมาคู่กัน คูณกับหารมาคู่กัน ดังนั้นก็คำนวณจากซ้ายไปขวา สามารถกดเครื่องคิดเลขจากซ้ายไปขวาได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นการคูณหรือหาร มันอยู่กับการบวกหรือการลบเนี่ย เราจะต้องคำนวณคูณหรือหารให้เรียบร้อยก่อน แล้วจึงคำนวณบวกหรือลบทีหลังนะคะ เรามาดูตัวอย่างดีกว่า ข้อนี้นะคะ ยี่สิบ บวก ห้า คูณ สี่ ถ้าเกิดเป็นเครื่องคิดเลขธรรมดาเนี่ย นักเรียนลองกดไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ยี่สิบ บวก ห้า คูณ สี่ มันจะเท่ากับ หนึ่งร้อย ถ้าเกิดเป็นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์เนี่ย มันจะคำนวณการคูณให้ก่อนนะคะ ว่าขั้นตอนจากข้อนี้ค่ะ มันจะคำนวณการคูณให้ก่อน ห้า คูณ สี่ แล้วค่อยบวก ยี่สิบ มันจะเท่ากับ สี่สิบ ดังนั้นถ้าเกิดนักเรียนกดเรียงกันไปแบบนี้เลยเนี่ย มันทำให้ได้ หนึ่งร้อย แสดงว่าข้อนี้นักเรียนจะตอบผิด ถ้าเกิดใครได้ สี่สิบ เนี่ย แสดงว่านักเรียนตอบถูกนะคะ ดังนั้นเราจะไปดูขั้นตอนในการกดเครื่องคิดเลขกันค่ะ ว่าเราจะมีการคำนวณอย่างไร ถ้าเกิดมีวงเล็บอีกอย่างนะคะ เราไปดูขั้นตอนวิธีการกดเครื่องคิดเลขกันเลย เรามาดูที่หน้า หกสิบเอ็ด นะคะ การบวกลบคูณหารละคน ข้อที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นการหารกับการบวก ซึ่งการหารมันอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ มันเป็นตัวตั้ง แล้วก็มีตัวบวก ดังนั้นเวลาเรากดเครื่องคิดเลข เราก็จะกดเรียงกันไปได้เลย สองพันสี่สิบเจ็ด หาร ยี่สิบสาม ก็กดบวก แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็กดเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็น เก้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เมื่อได้คำตอบแล้วเราก็นำคำตอบนะคะ มาใส่ในช่องว่างได้เลยค่ะ หากใครคำนวณได้เท่ากับคุณครูแสดงว่าคำนวณได้ถูกต้องนะคะ เรามาดูที่ข้อที่สองกันต่อ ข้อที่สองเขาให้หาผลคูณแล้วก็ลบนะคะ เราก็กดเรียงกันไปได้เลย หกร้อยเจ็ดสิบห้า คูณ ยี่สิบแปด ลบกับ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วกดเครื่องหมายเท่ากับเราจะได้คำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถ้าเกิดใครได้ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แสดงว่านักเรียนคำนวณได้ถูกต้องนะคะ ก็เขียนตอบในช่องว่าง ส่วนข้อที่สามนะคะ มันเป็นการบวกกับการคูณ แต่การคูณเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังแล้วเขาอยู่ในวงเล็บ แต่ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ถ้าเกิดมีวงเล็บเราต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้น เราก็จะกดเครื่องคิดเลขโดยกดตัวที่อยู่ในวงเล็บ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คูณ กับ เจ็ดสิบห้า แล้วค่อยกดบวก กับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบหก กดครบแล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับนะคะ มันก็จะแสดงจำนวนที่คำนวณออกมาก็คือ สามหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยสี่สิบหก เราก็นำคำตอบมาใส่ได้เลยนะคะ ต่อไปหน้าที่ หกสิบสอง นะคะ เป็นการบวกลบคูณหารละคนแต่ ในหน้านี้มันจะมีการลบอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดเขาเรียกมันว่าตัวตั้ง แล้วในวงเล็บก็คือตัวลบ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เนี่ย มันลบอยู่กับในวงเล็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ แปดสิบ นะคะ ถ้าเกิดเรากดเครื่องคิดเลข ที่ใช้โดยทั่วไปแล้วกดเรียงกันไปแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเครื่องคิดเลขเนี่ยมันจะคำนวณการลบให้ก่อน ซึ่งมันผิด เพราะตามหลักการมันต้องคำนวณในวงเล็บก่อน ดังนั้นเรามาดูวิธีการกดเครื่องคิดเลขโดยการ จดจำการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขแบบไหนนะคะ ที่เครื่องคิดเลขเนี่ยมันจะมีปุ่ม เอ็ม ซี M ลบ และ M บวก การใช้งานของมันก็มีดังนี้ค่ะ ปุ่มที่เป็น M บวกเนี่ยเราจะกด เพื่อแสดงให้รู้ว่าตัวนั้นเนี่ยมันคือตัวตั้ง หรือแสดงให้รู้ว่าตัวนั้นมันคือตัวบวก เราจะกดหลังจำนวนนะคะ ส่วนตัว M ลบ เราจะกดปุ่มนี้เพื่อ แสดงตัวลบค่ะ ส่วนตัว เอ็ม ซี เอ็ม อาร์ นะคะ ส่วนของคุณครูเนี่ยจะเป็นตัว เอ็ม อาร์ ซี ตัวนี้กดเพื่อแสดงผลลัพธ์ค่ะ หรือกดแทนเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง เรามาดูวิธีการใช้กันค่ะ
สำหรับในหน้าที่ หกสิบสอง นะคะ มันเป็นการลบกับการคูณ แต่การคูณเนี่ยมันอยู่ในวงเล็บ ซึ่งมันเป็น ตัวลบ แล้วมี สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เป็นตัวตั้ง วิธีกดเครื่องคิดเลขเราก็จะกดตัวตั้งก่อนนะคะ สามหมื่นสี่พัน เจ็ดร้อย แปดสิบหก เมื่อกดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะกดตัว M บวก ให้มันขึ้นตัว M ตรงนี้นะคะ อันนี้มันหมายความว่าเราจะเอาตรงนี้เนี่ยเป็นตัวตั้ง เมื่อกดเสร็จแล้วเราก็กดตัวเลขตัวต่อไปได้เลยก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณกับ แปด สิบ เมื่อคูณแล้วอันนี้มันเป็นตัวลบใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะกด M ลบนะคะ ให้มันกระพริบแบบนี้เมื่อกดเสร็จแล้วเราก็จะกดตัวนี้ค่ะ เอ็ม อาร์ ในหนังสือเนี่ยมันเป็น เอ็ม ซี หรือ เอ็ม อาร์ แต่ของคุณครูเนี่ยจะเป็น เอ็ม อาร์ ซี นะคะ เราก็กดไปหนึ่งครั้ง มันก็จะแสดงคำตอบออกมาค่ะ เมื่อแสดงคำตอบเสร็จแล้วนะคะสำหรับของคุณครูเนี่ย คุณครูจะกดตรงนี้ย้ำไปให้ตัว M ตรงนี้มันหายไปนะคะ แล้วเราจึงกดตัว C เพื่อล้างที่เราคำนวณไปสักครู่นี้ค่ะ
เมื่อเสร็จแล้วเราก็ใส่คำตอบลงในช่องว่างได้เลยนะคะ เราจะไปดูวิธีการคิดอีกวิธีการ
เรามาดูอีกหนึ่งวิธีนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ถนัดที่จะกดตัว M เนี่ย M บวก M ลบ M R หรือ M C ก็ใช้วิธีการทำในวงเล็บก่อนค่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณกับ แปดสิบ แล้วกดเครื่องหมายเท่ากับเมื่อได้แล้ว นักเรียนก็เขียนไว้ก่อนนะคะ หนึ่งหมื่น เมื่อนักเรียนเขียน หนึ่งหมื่น เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำตัวตั้งมากดได้เลย สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เสร็จแล้วก็ลบกับตัวที่เราเขียนไว้เมื่อกี้นะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น เมื่อได้คำตอบก็กดเครื่องหมาย เท่ากับเราก็จะได้คำตอบออกมาเช่นเดียวกันค่ะ
เราก็นำคำตอบมาใส่ได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะใช้วิธีการใดเนี่ยคำตอบของนักเรียนจะต้องได้เท่ากันนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ เป็นการบวกที่มีวงเล็บสองวงเล็บ แสดงว่าเราต้องหาจำนวนที่อยู่ในวงเล็บก่อน มีวิธีการดังนี้ค่ะ
เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนสามารถดูขั้นตอนตามหนังสือได้นะคะ อันดับแรกเขาบอกให้กด สี่สิบห้า คูณกับ เจ็ดร้อยยี่สิบหก เจ็ดร้อยยี่สิบหก เสร็จแล้วตัวนี้เขาบอกว่ามันคือตัวตั้งใช่ไหมคะ ในหนังสือเรียนเรากดตัวตั้งแล้วก็กดตัว M บวก เห็นไหมมันขึ้นตรงนี้แล้วนะคะว่า M บวก เมื่อกดแล้วนะคะ ขั้นที่สอง เราก็กดตัวเลขตัวต่อไปได้เลย เก้าพันสี่ร้อย หารกับ หาร ยี่สิบห้า อันนี้มันเป็นตัวบวก เมื่อกี้มันเป็นตัวตั้งใช่ไหม เราก็กด M บวกอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะหาผลลัพธ์ดังนั้นเราจะกดตัวนี้ค่ะ เอ็ม อาร์ ซี หรือของบางคนจะเป็น เอ็ม อาร์ หรือ เอ็ม ซี นะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลย อ่ะ เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สามหมื่นสามพั พันสี่สิบหก ค่ะ
เราก็นำคำตอบมาใส่ได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ถนัดเราก็มีอีกหนึ่งวิธี
สำหรับใครที่กดตัว M บวก M C M ลบไม่ถนัดนะคะ เราจะมาดูวิธีการก็คือเราจะทำทีละวงเล็บค่ะ หาตัวตั้งก่อนนะคะก็คือ สี่สิบห้า คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบหก คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ได้เท่ากับ สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เราก็จะเขียนไว้ก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปหาตัวบวก ตัวบวกก็คือ เก้าพันสี่ร้อย หารกับ ยี่สิบห้า แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เราก็เขียนไว้ก่อนได้เลย เมื่อนักเรียนทำวงเล็บสองวงเล็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาสองจำนวนนี้มาบวกกันได้เลยค่ะ สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บวกกับ สามร้อยเจ็ดสิบหก สามร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายเท่ากับ เราก็จะได้เท่ากันนะคะ สามหมื่นสามพันสี่สิบหก ค่ะ
เราก็ตอบได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขในการหาผลลัพธ์ในหน้าที่ หกสิบสาม ค่ะ มีจำนวน สิบ ข้อนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมว่าวิธีการใช้เครื่องคิดเลขกดเครื่องคิดเลขแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดเป็นการบวกกับการลบอยู่ด้วยกันก็สามารถกดเรียงไปได้เลยนะคะ ตั้งแต่ข้างหน้าไปถึงข้างหลังหรือจากซ้ายไปขวานั่นเอง หน้านี้เป็นข้อ หก ถึงข้อ สิบ นะคะ วันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยส่งงานคุณครูด้วยนะคะ โดยให้นักเรียนถ่ายรูปหน้าที่นักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยส่งไปใต้คอมเมนต์ที่คุณครูโพสต์งานสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะดูให้ค่ะว่านักเรียนทำถูกหรือผิดอย่างไรค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ